สวัสดีค่ะ สวัสดีจากนอรเวย์นะคะ วันนี้จะพามาชมร้านค้าที่นี่นะ ทุกคน มันมีพริกด้วยนะ ดูพริกสดเหมือนบ้านเราเลย นี่ก็มะเขือเทศนะ มะเขือเทศนี่กองหนึ่งก็ 24 โครน ตอนนี้ก็คูณ 3.7 ไปนะ มีเลมอนและมีมะนาวด้วยนะ ดูมะนาว มะนาวโลละ 69 โครนนะทุกคน มีมะนงมะนาว มีถั่วงอก พวกเธอ ถั่วงอกก็มี 19 คูณ 3.7 ไปนะ โซนนี้ก็จะเป็นหัวหอม หอมใหญ่ หอมแดง กระทงกระเทียม มีหมดนะ คือมีเกือบทุกอย่าง อันนี้เป็นพวกผัก พวกพริก พวกแตง พวกอะโวคาดง อะโวคาโด เธอดู คืออันนี้ก็เป็นพวกผักสลัด อันนี้ผักกาดขาวก็มีนะจ๊ะ คือผักกาดขาวนี่จะมีตลอดเลย นี่ในตู้นี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ แตงโม แตงโม สับปะรงสับปะรดมีหมดนะพวกเธอ ดู นี่นะ ให้ดูแบบคร่าวๆ นี่ พวกเธอ ที่นี่เขาเรียกอะไรวะ ดอกกะหล่ำไหม เออ เอาไปแกงส้ม ต้นหอมฝรั่งฝรั่ง ต้นหอมญี่ปุ่นก็มี กะหล่ำปีพวกเธอ กะหล่ำปีก็มีนะจ๊ะ นี่ส่วนรส ขิงก็มี ฉันจะบอกว่าขิงเนี่ย 149 โครน คูณ 3.7 ไปนะจ๊ะพวกเธอ ขิงราคาแพงนะที่เนี่ย นี่ก็เป็นพวกขนมปงขนมปัง อะไรพวกเนี้ยนะ เออ ขนมปังก็มีหลากหลายแบบอะ นู่นนี่นั่น เออ แล้วก็นี่เป็นขนมปังที่ว่าเราสามารถที่จะซื้อแล้วก็ไปตัดได้นะ อันนี้ขนมปังที่สีขาวๆ อะไรประมาณเนี้ย
You willing to take that chance? There's something I want right now that makes me the only person you trust.
นี่ก็มีเครื่องตัดขนมปัง พอมีขนมปังแล้วก็เขาก็จะมีเครื่องตัดขนมปัง อันนี้ซีรงซีเรียลก็มีหมดนะ น้ำผลมงผลไม้ แล้วก็จะเป็นพวกของอาหารกระป๋อง นี่นะ ก็มีไอ้ที่ลดราคาด้วยนะ เขาจะลด 50% ช่วงประมาณช่วงเย็นๆ อะไรแบบเนี้ย เขาก็จะ นี่หมูสด อันนี้ไม่ได้ลดราคานะพวกเธอ แล้วก็มี อันนี้ พากย์ไม่ค่อยถูก อันนี้ก็เป็นซอสทากงทาโก้ มีข้าวด้วยนะ นี่ ข้าวก็มี อันนี้เป็นร้านค้า เหมือนถ้าเป็นบ้านเราก็พวกโลตัสเล็กอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะมีพวกกะทงกะทิ นี่ก็ว่าแล้วก็ซื้อกะทิไปสักนิดนึง อันนี้มันเป็นกะทิ กะทิไขมันต่ำ 9 โครนนะ ก็ซื้อไปสักสองกระป๋อง นี่นะ ให้ดูเป็นกะทิ อันนี้ก็เป็นพวกทาคงทาโก้ที่อยากจะทำสำเร็จรูป อันนี้ก็จะเป็นพวกโยกงโยเกิร์ต นมเนย อะไรแบบเนี้ย นมก็ว่าแล้วก็ซื้อนมไปให้สามีสักนิดนึง สักลิตรนึง มี อันนี้น่าจะ 2 ลิตร มีทั้งกล่องหนึ่งลิตรหนึ่ง กล่องหนึ่ง 2 ลิตร อะไรแบบเนี้ย แล้วแต่